โอ้โหโดนครับ พุ่งออกมากัดจากใต้หญ้านะครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ กัดโหดมากเลยตัวนี้ สายแก้คันจิ๋วอีกแล้วนะครับ แดดร้อนมากเลยฮะวันนี้ นี่ครับ สายแก้คันจิ๋วนะครับสีน้ำเงินครับตัวนี้ โดนเข้าไปหนึ่งตะขอนะครับใต้คางฮะตัวนี้ ปลาช่อน ไซส์ก็ ป๊อกๆนะครับ ไซส์ไม่โตฮะ สภาพหมายที่ตีตรงนี้นะครับ จุดที่ตีไปเนี่ย มันเป็นกอหญ้านะครับมันเป็นกอหญ้ามีกอหญ้าอยู่ กอหนึ่งอะนะฮะ ก็ตีเข้าไปข้างๆอะครับตีขึ้นตลิ่งแล้วก็ ค่อยๆลากออกมาฮะ นะฮะ จุดที่ตีนะครับ ถ้ามีตัวก็ พุ่งออกมาชาร์จนะฮะ ตีสัก5 ไม้ 6 ไม้และแต่ครับ ถ้าไม่มีตัว กัดก็ย้ายหมายนะฮะ นะฮะสายแก้คันจิ๋วครับผม ปลาช่อน โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะสายแก้คันจิ๋วครับ สุดยอดมากครับ